สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะชวนมาทำขนมฟักทองหน้ากะทิทานเองง่ายๆ สูตรที่ให้ในวันนี้แป้งนุ่มหนึบหนับ หน้ากะทิเข้มข้นอร่อยหอมมัน ไปชมวิธีทำกันเลยค่ะ อันดับแรกก็ให้เรานำฟักทองไปปอกเปลือกล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ จากนั้นก็นำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ เวลานึ่งจะได้สุกง่าย เสร็จแล้วเราก็จะนำไปนึ่งกันค่ะ ส่วนในขั้นตอนนี้เราก็ได้ตั้งซึ้งรอจนร้อนดีแล้วค่ะ ส่วนไฟที่ใช้ก็ใช้เป็นไฟกลาง เดี๋ยวเราจะนึ่งฟักทอง 20 นาที จากนั้นค่อยมาดูกันค่ะ ตอนนี้เราก็ได้นึ่งฟักทองครบเวลาแล้วนะคะ ฟักทองของเราก็สุกดีแล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะปิดแก๊สแล้วก็นำไปบดให้ละเอียด ต่อไปเราก็จะมาเตรียมส่วนผสมแป้งเพื่อนำมาผสมกับฟักทองค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะนำฟักทองที่เรานึ่งสุกเมื่อสักครู่นะคะ มาบดให้ละเอียด โดยในขั้นตอนนี้เราจะใช้ส้อมนะ ใครจะใช้เป็นเครื่องปั่นก็ได้ค่ะ ส่วนในขั้นตอนการบดฟักทอง เราจะบดตอนที่ฟักทองยังร้อนๆแบบนี้นะคะ จะได้บดง่ายค่ะ ตอนนี้เราก็ได้บดฟักทองละเอียดดีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำน้ำตาลมะพร้าวมาผสมค่ะ ในส่วนของน้ำตาลใครจะใช้เป็นน้ำตาลอะไรก็ได้นะคะ ความหวานก็สามารถปรับได้ตามความชอบค่ะ ในส่วนของน้ำตาลแนะนำให้ใส่ลงไปผสมตอนที่ฟักทองยังร้อนๆแบบนี้นะคะ จะทำให้น้ำตาลของเราละลายง่ายค่ะ ตอนนี้น้ำตาลก็ละลายดีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่แป้งมัน แป้งข้าวเจ้า เสร็จแล้วก็คนผสมให้เข้ากันดีเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ได้คนผสมแป้งจนเข้ากันดีแล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะเติมน้ำเปล่า จากนั้นก็คนผสมให้เข้ากันดีเลยค่ะ พอคนจนส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดี จากนั้นเราก็จะใส่เกลือลงไปด้วยค่ะ เพื่อตัดรสชาติให้มีความอร่อยกลมกล่อม เสร็จแล้วในขั้นตอนนี้เราก็จะคนอีกเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้เกลือละลายดีค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ได้คนจนส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว จากนั้นเราก็จะพักไว้ก่อนค่ะ ในขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาผสมในส่วนของหน้ากะทิกันเลยค่ะ ต่อไปก็เตรียมชามผสมค่ะ เสร็จแล้วใส่แป้งข้าวเจ้า เสร็จแล้วใส่หัวกะทิ ในวันนี้เราใช้เป็นหัวกะทิกล่องสำเร็จนะคะ ก็จะมีความเข้มข้นแบบนี้ เราก็จะใส่น้ำเปล่าลงไปด้วยนะคะ เพื่อไปลดความเข้มข้นของหัวกะทิค่ะ เสร็จแล้วใส่เกลือ พอใส่ส่วนผสมลงไปครบหมดแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะคนให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ได้คนจนส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะพักไว้ก่อนค่ะ ส่วนในขั้นตอนนี้เราก็ได้ตั้งซึ้งรอจนร้อนดีแล้วค่ะ ส่วนไฟที่ใช้ก็ใช้เป็นไฟกลาง โดยในขั้นตอนนี้แนะนำให้นึ่งในส่วนของพิมพ์ให้ร้อนก่อนนะคะ ตัวขนมจะได้ไม่ติดพิมพ์ค่ะ พอเทแป้งลงไปจนหมดแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนึ่งขนมอยู่ที่ 15 นาทีด้วยไฟกลางค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับขนาดความหนาบางของแป้งด้วยนะคะ ส่วนของเราก็จะใช้พิมพ์อยู่ที่ 6x6 ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้นึ่งขนมมาครบเวลาแล้วนะคะ เราก็จะมาเปิดดูค่ะ โดยในขั้นตอนนี้แนะนำให้เปิดฝาซึ้งอย่างเร็ว เพื่อไม่ให้น้ำหยดใส่หน้าขนมนะคะ ส่วนในขั้นตอนนี้วิธีเช็คว่าขนมของเราสุกดีหรือยังนะคะ ก็ให้เราใช้ไม้ปลายแหลมค่ะ จิ้มลงไป ถ้าตัวแป้งไม่มีความเหลวติดขึ้นมา ก็แสดงว่าแป้งของเราสุกดีแล้วค่ะ พอแป้งชั้นล่างสุกดีนะคะ เราก็จะเทแป้งส่วนที่เป็นกะทิลงไปค่ะ ก็ให้คนให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีก่อนนะ เพราะเราพักแป้งไว้นาน ตัวแป้งอาจจะตกตะกอนได้ค่ะ พอเทแป้งกะทิลงไปหมดแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะปรับมาใช้ไฟแรงนึ่ง 5 นาที เพื่อให้หน้ากะทิของเรามีความแตกมันค่ะ ตอนนี้เราก็ได้นึ่งขนมครบเวลาแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะมาเปิดดูค่ะ ตอนนี้ขนมของเราก็สุกดีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะปิดแก๊ส แล้วก็ยกออกไปพักไว้ให้คลายร้อนค่ะ ตอนนี้ขนมของเราก็คลายร้อนดีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำมาตัดแบ่งชิ้น แล้วก็จัดเสิร์ฟกันเลยค่ะ ในส่วนขนาดของชิ้นอันนี้ก็ให้เราตัดได้ตามความชอบเลยนะคะ ก็เสร็จลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวิธีทำขนมฟักทองหน้ากะทิ สูตรนี้เป็นสูตรที่ทำง่ายค่ะ อยากให้ไปลองทำทานกันดูนะ ส่วนตัวแป้งฟักทองก็จะมีความนุ่มหนึบหนับ หน้ากะทิก็อร่อยเข้มข้นหอมมัน ลงตัวสุดๆไปเลยค่ะ ยังไงก็ลองไปทำกันดูนะคะ ส่วนวันนี้เราก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้ค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ